โอเดนย่า มีอะไรมาใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับมาแล้วนะครับกับ โอเดนย่านะวันนี้โอเดนย่ามีของใหม่มานะครับนี่เลย ขนมอันดับแรกเราต้องบอกก่อนว่าขนมในยุค 90 เนี่ย นะครับในยุคผมเนี่ยเราอยู่กับโอเดนย่ามาเนี่ยโอ้ตั้งแต่จำความได้ โอเดนย่าเนี่ยเราไม่ได้ค่อยได้จำเรื่องของรสชาติขนมเท่าไหร่นะ แต่เราเนี่ยจะจำในโอเดนย่าคือของแถมที่มาจากขนม ทุกครั้งของโอเดนย่าเนี่ยเขาก็จะมีของแถมที่จะเป็นกิมมิคของเขาก็คือการ์ดบ้างอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ตูนในยุคนะครับอย่างนี้ อันเนี้ย มาใหม่เลยล่าสุดเลยนะครับก็อันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณนะขอบคุณทางโอเดนย่านะครับที่ผลิตขนมและของแถมดีๆให้เด็กหนวดยุค 90 อย่างเราเนี่ยได้มาเล่นกันเหมือนเดิมนะครับ โอ้คือคิดถึงมากบอกเลยว่าคิดถึงมากแล้วก็อันที่สองเลยก็ต้องขอขอบคุณนะอีเจ๊ไฝด้วยนะ เจ๊ไฝเนี่ยถ้าเกิดใครไม่รู้จักเนี่ยนะครับแต่จะขึ้นรูปให้นะครับว่าคือใครส่งขนม นี่เลยมาให้ทางเราเลยนะครับ หนึ่งลัง ทีเนี้ย อันเนี้ยเดี๋ยววางไว้ตรงไหนดีเอาไว้ตรงนี้เอ้ย เอาไว้ให้เห็นชัดๆเอาตรงนี้ก็ได้มา ขอขอบคุณโอนิย่าด้วยนะครับก็แล้วก็เสื้อสวยๆนะครับทีเนี้ยเราก็จะมาพูดถึงของอันนี้กัน เป็น ขอบอกว่าของแถมอันเนี้ย ที่ขายของขนมอ่ะ เป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญนะครับเหรียญของดราก้อนบอลดราก้อนบอล ในยุค 90 เนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วแต่ที่เขาจะลุ้นกันเลยนะอันดับแรกเลยนะ ที่เขาลุ้นกันเลยนะเขาจะลุ้นในตัวของที่เป็น เขาเรียกว่าลานประลองใช่นะครับเป็นลานประลองนะครับแต่ลานประลองอ่ะจะมีอีกประมาณ20ชิ้นมั้งถ้าจะไม่ผิด20ชิ้นที่มีลายเซ็นของน้าต่อยเซมเบ้ครับน้าต่อยเซมเบ้เนี่ย ในยุคของพวกผมในยุค 90 เนี่ย แกเนี่ยคือ คนที่แบบ ภาคการ์ตูนนะฮะและแกโด่งดังมากเลยคือผมชอบมากนะต่อยเซมเบ้เนี่ยเราก็จะมาลุ้นกันในกล่องเนี้ยนะครับว่าจะได้ไหม แล้วก็จะมีลุ้นของที่เป็น SSS อย่างเงี้ยครับพวกระดับต่างๆของเหรียญที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าในหนึ่งลังเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับเนี่ยนะยังไม่ได้แกะเลยนะครับส่งมาใหม่ๆหมาดๆเลยมา เราจะมาดูกันนะครับเราจะแบบเรียวๆมาเลยดูว่า ในหนึ่งลังเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมบอกให้นะความสนุกของเด็กสมัยก่อนเนี่ยในยุคผมตอนเด็กเนี่ยความสนุกมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราซื้อในหนึ่งลังเลยนะความสนุกของเราแม่งคืออะไรรู้ป่ะคือแบบคุณซื้อซองสองซองอ่ะแล้วแบบคุณได้ของแรแล้วแบบเอาไปแลกเล่นกับเพื่อนอันนี้คือความสนุกจริงๆนะคือผมบอกให้การที่ซื้อลังเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องสนุกนะครับเรื่องสนุกของสมัยเด็กเนี่ยโอ้ดูเขาแพ็คมาอย่างดีนะทางโอเดนย่าเนี่ยดูปุ๊บเห็นไหมคุณเห็นไหมปุ๊บ นี่นะครับซองอะไรเอ่ย ได้ซองอะไรมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดซองดูสิ ซองจะทำโอเดนย่าให้อะไรเรามานะครับ ไหนดูสิ อันนี้คือเรียวๆเลยผมเพิ่งแกะกล่องเลยนะผมไม่ได้แกะดูเลยเนี่ยซองก็แกะเนี่ย ปึ๊บ อ๋อ ดีนะครับอันนี้นะซองไม่มีนะซองไม่มีนะ โอเดนย่าส่งอันนี้มาให้ครับทิ้งซองเลย เป็นเรื่องของการลุ้นต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า โอเดนย่าเนี่ยในการซื้อหนึ่งลังเนี่ยเขาน่าจะทำเป็นโปส แนะนำทางโอเดนย่านะครับน่าจะทำเป็นโปสเตอร์มาให้นะครับแถมมากับลังนะเป็นโปสเตอร์ที่แบบว่าในทั้งหมดเนี่ยมีลุ้นอะไรบ้างนะครับเป็นโปสเตอร์มาให้นะครับอันนี้อาจจะหัวขาดหน่อย <laughs> หัวผมจะขาดไปหน่อยนะเพราะว่าลังมันใหญ่มาก นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมาบอกว่าลุ้นอะไรลุ้นอะไรลุ้นอะไรบ้างนะครับทีนี้เรามาดู อันนี้ผมวางไปก่อนนะ ที่คุณจะได้เลยในหนึ่งลังเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเนี้ย หนึ่งลังเนี่ยจะมีนะครับเห็นไหมเอ่ยหนึ่งลังจะมี อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าลานประลองแต่เราไม่ได้ลายเซ็นนะต่อยนะ น่าเสียดายเหมือนกันแต่ใครได้ถือว่าโชคดีมากนะครับใน20ลายเซ็นน้าต่อยเนี่ยน่าจะผิดจะอยู่ตรงนี้นะที่ผมเห็นกันอยู่นะครับแล้วก็จะมีลาน เลขให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น EX05 นะครับอันนี้เราวางไว้นี่ก่อนนะ นี่เห็นไหมอันนี้เขาเรียกลานประลองทีนี้เราจะมาดูว่าในหนึ่งลังใหญ่เนี่ยจะมีเท่าไหร่นะครับแต่ผมขอเอาตัวที่ผมได้เนี่ยคือลานประลองก่อนนะลานประลองนี่น่าจะหนึ่งลังใหญ่แถมนะครับ เทเลยนะขออนุญาตนะครับ โอ้เยอะนะเนี่ย โอ้ อันนี้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะครับ ไหนดูซิ มีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยเอาอย่างนี้ <coughs> เหมือนเดิม ดูให้ดูของกล่อง คือโอเดนย่าเนี่ย ก็คือมาจะมาทั้งกล่องอันนี้น่าจะเป็นแพ็กเกจแบบกล่องนะ ดู ให้คุณดูก่อน เนี่ย โอ้ ส่งมา <laughs> เยอะเลยคือเราไม่เคยเปิดก่อนเพราะว่าที่ผมตอนผมได้มาเนี่ยนะผมจะบอกเลยผมตอนผมได้มาเนี่ยนะครับในร้านสะดวกซื้อหรืออะไรเนี่ยยังไม่มีจำหน่ายเลยนะ ยังไม่มีจำหน่ายนะทางเราก็เลยแบบไม่ได้มาลองมาเปิดก่อนนี่เราเปิดเรียวๆให้ดูเลยเนี่ยอะเรียวๆให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยว เหมือนเดิมแกะก่อนทิ้งขนมหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันแกะเลยนะ ต้องไล่แกะก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะเราก็จะแกะแล้วก็ โยนไว้แบบนี้ก่อน คือมันเยอะต้องใช้เวลา ในการแกะนะ มาแกะ
1 hour later.
มาคือตัดมาละแกะเสร็จแล้วนะครับคือเยอะมาก คือเป็นกล่องเล็กกล่องนี้กล่องประมาณเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นมีกล่องน่าจะมีอยู่5แบบนะครับอันนี้ก็ให้ดูอีกอันหนึ่งลายประลองไปลุ้นกันนะใครได้ซื้อยกลังนะ ลายเซ็นน้าต่อยคือเด็ดมากอ่ะมีแค่ประมาณ20อันเองมั้ง คือตอนนี้กล่องอ่ะเต็มห้องเลยนะแต่เอาให้ดูตรงนี้ก็แบบประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะไล่แกะดู ผมจะดูดิว่าเนี่ย ประมาณคือตรงนี้มันเยอะ <laughs> ให้ดูคือมันแบบดูมันดูเนี่ย คือตอนนี้กระจายเต็มห้องเลยมาเริ่มแกะดีกว่า <coughs> ไม่ต้องเสียเวลาใดๆทั้งสิ้นนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ที่เราจะลืมผู้สนับสนุนเราไม่ได้ นี่มาตั้งไว้ตั้งไง ตั้งเอาตั้งอย่างเงี้ยไม่ว่ากันนะ <coughs> มาแกะเลยดีกว่า ดูดิ ว่าข้างในอ่ะข้างในกล่องเป็นไงเดี๋ยวมันจะเป็นคือกล่องแพ็คอะ ตามสไตล์เขานะครับคือก็สวยสวยอยู่แล้วนะในตัวของตัวกล่องเนี่ยคือแม่งสวยอยู่แล้วอะแล้วคือทางโอเดนย่าเนี่ยเก่าแก่มาก ยอมรับว่าเก่ามาก มาทีเนี้ยพอได้เปิดในกล่องเนี่ย น้องๆเนี่ยน้องๆเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับก็จะเจอ เป็นตึ๊ดหนึ่งถุงอันนี้น่าเป็นถุงขนมนะอันเนี้ยขนมหนึ่งถุงนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตัวที่เราต้องการกันนะตัวเนี้ยส่วนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เด็กๆเราทำยังไงนี่ไงขนมทิ้งไปแล้วจะใช้แค่นี้แค่นี้เองนี่ซองเพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะตัดคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับในการ แกะเอาแต่ซองนี้ส่วนขนมเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูกันคลิปต่อไปว่าผมจะเอาขนมเนี่ยไปทำอะไร แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ในการ แกะ นะครับแล้วเจอกันครับ
1 hour later.
ที่หายไปแกะมานะเนี่ยยังไม่หมดเลยเนี่ยคือหนึ่งลังอ่ะแม่งเยอะมากดู หนึ่งลังเนี่ย ขนมโอเรนย่าสมัยก่อนจะมาเป็นถุงอ่ะ นี่คือสมัยใหม่เนี่ยถ้าล่าสุดเนี่ย ก่อนที่จะเป็นดราก้อนบอลเนี่ยน่าจะเป็น อะไรนะใบเป็นการ์ดอะเขาจะไม่ใช่อย่างนี้นะจะเป็นการ์ดเป็นซองอย่างเงี้ยแต่เป็นซองเล็กแต่เนี้ยผมมองว่าที่โอเดนย่าเขาทำให้หายคิดถึงเหมือนกัน มาเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยยังเหลือกองตรงเนี้ยอีก เต็มเลยนะอีกบานเลยนะเอามา บางส่วนก่อนแล้วกันนะบางส่วนก่อนแล้วกันนะครับให้ดูกันก่อนนะว่าตัวการ์ดเขาเป็นยังไงไอตัวเหรียญเขาสวยไหมเนี่ยมาข้างหลังเนี่ยแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมจะเป็นซองอย่างนี้นะครับแล้วก็ดู ข้างในปุ๊บ หนึ่งถุงเนี่ยหนึ่งซองเนี่ยหนึ่งซองก็คือหนึ่งกล่องเนี่ย ใน <coughs> หนึ่งกล่องที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็จะมี ที่เป็นขนม นะครับแล้วก็เป็นส่วนของเหรียญและในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะได้มาทั้งหมดอ่ะ4เหรียญนะครับ4เหรียญก็จะเป็นอย่างนี้เลยตืดตืดตืดเฮ้ยตืดตืด นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะคือเหรียญเนี่ยเขาก็จะลุ้นกันที่จะเป็น SSS นะครับ ดูเราก็จะมาดูว่าเราได้ SSS ไหมเนี่ยเหรียญทำมาดีนะทำมาสวยมากนะดู นี่ยังไงคือเอาง่ายอ่ะ <coughs> ผมจะบอกให้ ขอโทษที พอดีไอเลย คือง่ายๆความสนุกของมันนะ ในยุคผมนะ ผมไม่ได้แบบซื้อเหมานะครับเนี่ยดูไม่รู้ SSS ไหมยังไม่ได้ดูเลย คือความสนุกของยุคอะ ยุคผมอะคือแม่งไม่ใช่ที่แบบ มาซื้อเหมาอะเข้าใจป่ะมาซื้อเหมาทีแม่งเป็นร้อย เป็นร้อยเป็นพันหรือเป็นอะไรเนี่ยเป็นลังๆเงี้ยไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ความสนุกนะอันนั้นน่ะ ความสนุกของผมคือตอนเด็กๆอ่ะซื้อกันทีคนละกล่องสองกล่องกล่องสองกล่องแล้วก็มาสะสมกันว่าเฮ้ยตัวนี้มีแล้วนะตัวนี้ยังไม่มีตัวนี้มีแล้วตัวนี้ยังไม่มีนะครับอันนี้คือความสนุกนะครับ เชื่อผมเนี่ยคุณไปซื้ออ่ะ เว <coughs> ลาคุณซื้อคุณไม่ต้องซื้อยกลังหรอกคุณซื้อแบบ3กล่อง2กล่อง3กล่อง2กล่องอย่างเงี้ย นะครับซื้อไปแล้วก็ลุ้นไปว่างแวะผ่านมาก็ซื้ออันนี้คือความสนุกจริงๆผมบอกให้ นะครับคือความสนุกจริงๆนะในยุคนั้นนะยุคนั้นจะไม่ค่อยมีหรอกครับที่แบบว่าคือเด็กอะอย่างเราตอนเราเป็นเด็กนะครับเราก็จะไม่ค่อยมีมันนี่สักเท่าไหร่นะพอเราไม่มีมันนี่เนี่ยเราก็จะไม่ได้ไปซื้อที่แบบยกลังหรืออะไรมา และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยดูเดี๋ยวผมจะให้ดูในตัวของ <coughs> อันนี้เป็นลายประลองถูกไหมแล้วเขาเวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาก็น่าจะเป็นใช้ค่าพลังนะครับ ค่าพลังต่างๆนะครับ power หรือค่าพลังอะไรต่างๆเงี้ยนะครับในการเล่นแต่ผมจะบอกให้ตอนเด็กๆอ่ะผมเล่นกันยังไงรู้ป่ะ คือแม่งโคตรคิดถึงเลยนะตอนเด็กๆอ่ะนะ เชื่อว่าหลายคนในยุคที่เป็นยุค 90 เนี่ยแม่งต้องเล่นอย่างนี้เว้ย เดี๋ยวอันนี้ขอ เอาออกก่อนนะ คือในยุคของยุค 90 เลย แม่งเล่นยังไงรู้ป่ะ สมมติว่า มีทั้งหมดอ่ะ5คนนะ5คนอ่ะแม่งก็จะคัดเหรียญพวกเนี้ยเอามาว่าตัวเนี้ยเราซ้ำไปสมมติว่าผมลงไป2เหรียญ5คนเพื่อนเราลงปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะได้มาปึกออกมาเนี่ยแล้วเราทำอย่างนี้ คือตอนเด็กๆอ่ะมันถึงมันจะมีไอ้เป่ายิงฉุบหรือผ้าลังอะไรไม่สนใจทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าพอทำปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันพลิกเนี่ยเห็นไหมพลิกกลับหน้าเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคนที่เขาเรียกว่าเตาะเหรียญอ่ะคนที่แม่งเตาะอ่ะเอาไปเลยเลยคือเราก็ต้องมานั่งคัดว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรามีซ้ำนะแล้วจะเอาอะไรไปแข่งกับเขาดีแล้วคือเพื่อนบางคนอ่ะ แบบบ้านแม่งมีตังค์ไงมันก็ได้ซื้อเรื่อยๆพอซื้อเรื่อยมันก็จะมีเยอะฮะแม่งมีเป็นปึกเงี้ยปึกแม่งอย่างนี้เลยเว้ยปึกปุ๊บแล้วดูเฮ้ยไอ้ตัวนี้มันยังไม่มีนี่หว่าเฮ้ยเราก็บอกเฮ้ยมึงลงตัวนู้นดิลงตัวนี้ ไม่มีการที่เอาแบบมาแลกนะไม่ครับแต่การแลกสมัยนู้นนะมันถือว่าเป็นการที่แบบเสียศักดิ์ศรีเลยเราจะทำอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยคือแม่งมีอะไรมาไม่รู้ค่าเคยไม่รู้ไม่สนเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยพลิกอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะพลิกมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมเอาผมได้เลยในตอนเล่นผมเชื่อว่าแม่งใครหลายคนในยุคนั้นแม่งก็เล่นอย่างเงี้ย แม่งไม่มีใครมาเล่นที่แบบค่าพลังหรอกแล้วก็จะมีบางกลุ่มที่แบบเขาสะสมแบบเขาชอบอะเด็กๆอะ เนี่ยยังไม่ได้จะไม่เจอแต่พวกใบอย่างเงี้ยนะครับ S S S ยังไม่เจอเลยนะ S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  เนี่ยมันก็จะเป็นแบบแร่ๆสมัยก่อนมันก็จะ เด็กอะยุค90มันก็ไม่มีหรอกว่ามาดูแลหรือไม่อะไรอะนะเดี๋ยวผมขอแกะเรื่อยๆก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้นะครับ
1 hour later.
หลังจากแกะมานะครับใช้ระยะเวลานานพอสมควรเพราะมันเยอะจริงๆเนาะก็ไม่ได้เจอ S S S นะครับแต่เรายังเหลืออีกกองพะเนินตรงนี้นะยังไม่ได้แกะเพราะว่ามันเยอะมากนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าการที่เล่นแล้วมันสนุกที่สุดอ่ะ คือมันไม่ได้ให้คุณไป ซื้อยกลังแล้วมาแกะนะครับผมบอกให้ถึงคุณมีเงินที่จะซื้อก็จริง <laughs> แต่ความสนุกอ่ะเหมือนเราในวัยเด็กอ่ะคือซื้อมากล่องสองกล่องแล้วก็มาแกะลุ้นอ่ะพอเวลาเราผ่านไปเห็นผ่านไปเจอตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยแล้วก็ซื้อมากล่องสองกล่องมาแกะผมว่าอย่างเงี้ยมันคลาสสิกแล้วมันสนุกกว่านะมันสนุกกว่าการที่เราแบบไปซื้อลังมา หนึ่งเลยในการซื้อลังผมว่าคุณจะมองว่านี่มันต้องจ่ายเยอะ แล้วก็นั่นแหละการเล่นที่สนุกที่สุดน่ะ ย้อนไปในยุควัยเด็กที่ผมบอกว่าเตาะเหรียญอะอย่างนั้นนะครับแต่ผมบอกว่าที่อยากที่จะบอกอย่างหนึ่งอะ ของตาโอเดงย่าเนี่ยเขาสุดยอดที่สุดละ เขาทำเหรียญออกมาเนี่ยคือสวยอะ ไม่ต้องเป็น S S S คุณก็สะสมได้นะครับแบบสวยๆนะ เนี่ย คือสวยนะครับผมมองเลยว่าสวย ทั้งอะไรหลายๆอย่าง ของวันเนี้ยยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางโอเดงย่าด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง เดี๋ยวผมเรียกวันนี้เจ๊ไฝนะ ขอบคุณด้วยนะครับวันนี้ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวโอเดงย่ามีของใหม่มาอีกทางเราจะมาแกะกันให้ดูอีกรีวิวแบบเกรียนๆกากๆนะครับกับเด็กหนวดยุค90นะ แล้วถ้าคุณเป็นเด็กน้อยในยุคนี้มาดูคุณจะไม่ค่อยเข้าใจหรอกในการที่ผมเล่นผมพูดเนี่ยแต่คุณลองเอา สิ่งของที่ผมบอกอะวิธีการเล่นเนี่ยไปเล่นในรุ่นของคุณดูแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ย สมัยก่อนเขาเล่นกันอย่างนี้จริงเหรอวะขอบคุณทางโอเดนย่าอีกทีนะครับและ มีอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย